ตอนเย็นจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง บัดนี้มื้อนี้ขึ้นมาอีกบ้านหลังหนึ่งมาขุด มาขุดดอกกระเจียวหวาน จะเอาไปขยายพันธุ์จ้า จะเอาไปขยายพันธุ์หลายๆเลย อันนี้เป็นกระเจียวป่า กระเจียวป่าก็ตั้งหากได้พี่น้องนี่นี่ มันอยู่ข้างล่างบ่อยากลือขึ้นมาดอก มื้ออื่นเช้าสิเอาไปปลูกไว้พุ่น อยู่ปลูกไว้บ้านหนองต่อ นี่งามคักเห็นบ่พี่น้อง เพราะว่าปีนี้ อ่า ต้นกระเจียวหวานมันขยายพันธุ์หลาย บัดที่นี้เฮาก็เลย จะเอาไปปลูกไว้บ้านนั่นให้มันขยายพันธุ์ บัดที่นี้กันคันมีคนสนใจจั่งซี้เฮาก็ขายไปแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเฮาก็ซื้อมาคือกันนี่ สั่งมาเด้จ้านี่กระเจียวหวานนี่สั่งมาแต่ไกลๆพู้น เฮาก็จะเอาไปปลูก เดี๋ยวจะอัปเดตการปลูกอยู่พู้นให้เบิ่ง แล้วเฮาก็จะรักษาไว้ ก็จะได้กินดอกกระเจียวหวานเทิงสองหลังเลยจ้า เฮาก็จะปลูกดอกกระเจียวหวานเทิงสองหลังแล้วกระเจียวป่านำ กระเจียวป่าดอกน้อยๆเตี้ยๆนั่นแหมค่ะ เอาไปซุปแหม ซุปใส่ผักติ้วผักหยังแหมแซ่บๆแหมใส่เห็ดเฟียงนำมันแหม เว้ามาแล้วน้ำลายแตกพากๆเลยพี่น้อง นี่เฮาก็ไปขยายพันธุ์ค่ะ นี่นี่มันจะเป็นกอเป็นกอจั่งซี้เนาะ นี่นี่ เฮาก็จะปลูกเป็นกอแบบนี้เลยพี่น้อง ปลูกเป็นกอเลยค่ะ ปลูกเป็นกอแบบนี้เลย เฮาก็สิได้ขยายพันธุ์หลายๆ พันธุ์มันก็สิขยายเร็วๆกว่าเก่าเด้พี่น้อง ก็เฮาก็บ่ต้องไปปลูกต้นเดียวซะทีเดียว แต่กี้ซื้อเพิ่นมาแม่กิโลละเท่าใด เขาส่งมาให้ตั้งบักหลายร้อยแหมพี่น้อง ข้อยก็มาปลูกต้นเดียวจั่งซี้ล่ะนี่ ข้อยก็มาปลูกต้นเดียวจั่งซี้เด้พี่น้อง บัดทีนี้เห็นบ่ มันขยายหลายแล้วนี่ ข้อยปลูกไว้อ้อมกำแพงเลยพี่น้อง ปีนี้พี่น้องตกมาปีนี้ข้อยก็อยากไปขยายไว้อีกบ้านหลังหนึ่ง เวลาข้อยอยากกินเนาะ อยากนึ่งปลา อยากกินกับตำบักหุ่งจั่งซี้ หายามมันเป็นหน้านี้นะ ก่อนหน้านี้เนาะ เดือนก่อนเนาะ ที่ที่เก็บกินน่ะ นั่นละมันแซ่บเด้พี่น้อง มันเป็นดอกล่ำล่ำมันขาวๆจั่งซี้ มันสิหวาน มันจะแซ่บกรอบ นึ่งใส่ปลาก็ได้ นึ่งใส่ปลาก็แซ่บ กินสดสดก็แซ่บเด้พี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง ป่นปลาหยังแต่ว่าข้อยมักกินสดพี่น้อง เฮาก็เก็บมาหลกมาแม่นบ่ถอนมาแม่นบ่ล่ะดอกมัน ก็มาล้างดีๆ กินบัดใส่ตู้เย็นไว้ กินบ่เบิดก็ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง แซ่บบักคักเลยค่ะ ผู้ใดบ่ทันเคยลองถ้าลองเด้อพี่น้อง ข้อยเอาไปขยายก่อน ไปขยายก่อน ให้มันหลายๆกัน เดี๋ยวข้อยสิขายกำละยี่สิบกำละสิบก็ว่าไปเด้อพี่น้อง ให้ข้อยขยายอีกก่อนปีนี้ ผู้ใดอยากได้อดเอาซะก่อนให้มันอีกปีสองปีก่อน ข้อยว่าข้อยมาบูชาข้อยยี่สิบสามสิบสี่สิบข้อยก็สิขายเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง ให้ข้อยขยายอีกก่อน อยู่นี่ข้อยก็ขุดจากบ้านหลังนี่ล่ะ บ้านบ้านหลังติดธงข้อยนี่ บ้านหลังติดธงข้อยนี่ เดี๋ยวให้ข้อยขยายหลายๆก่อนพี่น้อง